สวัสดีค่ะ พบกับซอนญ่าวาไรตี้นะคะ มาอัปเดตเรื่องของสถานการณ์โควิดกันนะคะ เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกสบคได้เปิดเผยสถานการณ์ผู้ติดโควิดรายใหม่นะคะ มีผู้ป่วยรายใหม่ติดเชื้อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ราย มีเพียง สอง รายที่ติดจากต่างประเทศนะคะ ผู้ติดเชื้อสะสมเพิ่มขึ้นเป็น สี่หมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบสอง ราย ส่วนใหญ่ผู้ป่วยกระจุกตัวอยู่ในภาคกลางและกทมยังรักษาตัวอยู่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบแปด ราย อยู่ในโรงพยาบาลสนาม ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย อยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย มีผู้ป่วยใช้เครื่องช่วยหายใจ ยี่สิบแปด ราย และมีผู้ป่วยเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก สอง ราย รวมเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง รายค่ะ ผู้เสียชีวิตรายที่ หนึ่งร้อย นะคะ เป็นพระอายุ ห้าสิบสี่ ปี มีโรคไตเรื้อรัง เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ขณะป่วยอยู่ที่กทม วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีอาการเหนื่อยหอบ หมดสติ นำส่งโรงพยาบาล ทำการฟื้นชีพแต่ไม่ดีขึ้น และเสียชีวิตในเวลาถัดมา หลังจากนั้นก็ส่งตรวจก็พบว่าติดโควิดนะคะผู้เสียชีวิตรายที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เป็นผู้หญิงนะคะ อายุ เจ็ดสิบ ปี มีโรคประจำตัวก็คือโรค เอส แอล อี หรือว่าโรคภูมิแพ้หรือโรคพุ่มพวงเนี่ยนะคะ แล้วก็รูมาตอยด์ไตเรื้อรัง วันที่ ห้า มีไข้ หายใจลำบาก วันที่ สิบสอง เมษายน อาการไม่ดีขึ้น เข้ารับการรักษาเอ็กซเรย์ และพบปอดอักเสบ ยืนยันพบเชื้อเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะ อาการแย่ลงไม่ตอบสนองการรักษาและเสียชีวิตค่ะ ผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่อยู่ในภาคกลางนะคะ สี่พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ราย ส่วนกรุงเทพและนนทบุรี สี่พันเจ็ดสิบสอง ราย ทั้งสองพื้นที่เกินครึ่งหนึ่งของจำนวนผู้ติดเชื้อ ทำให้มีผู้รักษาตัวนะคะ ร่วม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบแปด ราย ซึ่งตัวเลขจะมากกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมในการระบาดระลอกใหม่เดือนเมษายน เพราะมีรายเก่าที่ยังนอนอยู่ในโรงพยาบาลจากระลอกเดือนธันวาคมถึงมกราคมด้วยนะคะ นายแพทย์ทวีสินกล่าวนะคะว่าสำหรับจำนวนผู้ที่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เข็มที่หนึ่งจำนวน ห้าแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหก ราย และผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มที่สองจำนวน แปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า รายค่ะ ก็เป็นที่น่าวิตกกังวลนะคะว่าตอนนี้นะคะ อาการของโควิด สิบเก้า ไม่ค่อยออกอาการ แต่ว่าพอไปพบแพทย์ก็ไม่สามารถช่วยเหลือได้ทันท่วงทีแล้วนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ให้ระมัดระวังตัวกันมากขึ้น ออกไปไหนก็อย่าลืมใส่หน้ากากป้องกัน แล้วก็อย่าลืมล้างมือ แล้วก็อยู่ห่างๆเข้าไว้นะคะ ถ้าใส่สองชั้นได้ก็จะดีนะคะบางพื้นที่บางจังหวัดนะคะก็ยังมีการไปงานไปงานศพไปงานไปงานเลี้ยงต่างๆนะคะแล้วก็ชาวบ้านในบางพื้นที่ก็ยังไม่ใส่หน้ากากกันนะคะก็เห็นว่าไม่เป็นไรหรอกอยู่ต่างจังหวัดคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะก็แต่ว่าโควิดมาเขาก็ไม่ได้แจ้งเตือนเราล่วงหน้านะคะดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านระมัดระวังตัวด้วยเพื่อตัวท่านเองแล้วก็เพื่อประเทศชาติของเราด้วยนะคะช่วยกันคนละไม้ละมือนะคะซอนญ่าวาไรตี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซอนญ่าวาไรตี้และรับฟังข่าวสารในช่วงต่อๆไปด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะหวังว่าทุกท่านจะปลอดภัยและโชคดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ